สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพร้อมกับสอนวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ก็เครื่องตัดหญ้าวันนี้ยี่ห้อของ Tomitsu นะครับเป็นแบบ4จังหวะนะ
ตัดหญ้ายี่ห้อ Tomitsu นะครับเป็นรุ่นของ4จังหวะนะนี่4จังหวะ4 stroke นะครับก็ ใช้ น้ำมันเบนซินเลยไม่ต้องผสมเนาะก็ประกอบด้วยนะครับตัวเครื่องนะครับตัวแกนนะครับ ตัวแกนเพลานะครับ มีขาจับนะครับ นี่ขาจับแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่นะครับสวิตช์อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาประกอบกันแล้วก็มี ตัวใบนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าใบ2นะครับ นี่อย่างนี้เรียกวงเดือนนะครับขั้นแรกนะครับวิธีการประกอบตรงนี้จะมีชุดคลัตช์นะครับ ไว้สำหรับทางจับ กับเพลาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเพลาตัวนี้ประกอบเข้ากับชุดคลัตช์ก่อนนะครับวิธีการนะครับก็สวมไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับโดยยึดให้ นะครับฝั่งโน้นนะครับมีลักษณะคว่ำลง นะครับมีลักษณะคว่ำลงอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มาขันน็อตกันนะครับ อุปกรณ์มีให้อยู่ในถุงนี้นะครับเราก็เลือกเอามาใส่ในชุดนี้นะครับก็ใส่ น็อต สกรูชนิดที่มี สปริงกันคลายนะครับใส่ไป ทำการขันน็อตยึดสกรูให้แน่นทั้ง4ตัวนะครับ ทำการใส่ชุดมือจับทั้งสองข้างนะครับ อย่างนี้นะครับด้านนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ใส่ด้านนี้ อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ขันน็อต นะครับในตำแหน่งของก้านนี้นะครับเราจะต้องติดตั้งตัวกาด นะครับติดตั้งตัวกาดโดยมี ฝาประกับตัวนี้สกรูตัวนี้นะครับช่วยในการยึดนะครับ ส่วนอันนี้คือชุดติดตั้งสายสะพายนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับสิ่งที่จะนำมายึดก็มายึดกับบริเวณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกอบที่เสร็จแล้วนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะต้องใส่ก็คือเรื่องของใบนะครับไม่เลือกว่าจะใส่ใบวงเดือนอย่างนี้ หรือจะใส่ใบตัด2นะครับใส่ใบตัด2อย่างนี้ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันหมุนนะครับพอไม่หมุนแล้วเราก็จะใช้บล็อกตัวนี้ขันออกมาได้นะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นเกลียวหมุนซ้ายนะครับหมุนเข้าฝั่งซ้าย
ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับใช้น้ำมันเครื่อง4จังหวะนะครับ เรียบร้อยนะครับให้ ปั๊มนะครับ จะเห็นนะกระเป๋าเขียวๆข้างล่างนี่ครับ กระเป๋าน้ำมันนะเรากด ปึ๊บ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 นะครับเพื่อไล่น้ำมันให้เต็มสายนะ ไล่น้ำมันให้เต็มสายเสร็จแล้วก็ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ โอเค เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะกันครับผมเปิดสวิตช์แล้วเนาะ
นี่นะครับฟังเสียงเครื่องจะประมาณนี้นะครับ ครับก็ ล้างผาเลี่ยนเตียนโล่งไปประมาณนี้นะครับในการทดสอบเครื่องนะครับ โอเคนะครับท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ